อื้อหือ อื้อหือ
สวัสดีครับผมโอ้โหคึกสวัสดีครับผมมิวมิตซูJMC นะครับกับน้องโกตีผู้อ่อนแอครับผม โอ้โห
เป็นไงใครว่าอ่อนแอ
เมื่อกี้นี่คือกำลังของลิ้นมันกระดกได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มันต้องมีการฝึก พี่มิวทำแบบนี้ไม่ได้หรอกมันต้องมีการฝึก
วันๆคุณฝึกทำอะไรครับ
ก็บอกตรงว่าคือแบบทุกอย่างมันต้องแข็งแรงไงร่างกายต้องแข็งแรงพร้อมที่จะขายรถ
โดยเฉพาะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
โอเคครับ
โอเค
โอเคเข้าเรื่องเลยกันครับสวัสดีอีกครั้งครับวันนี้นะครับผมมิวมิตซูJMC นะครับ ขออวด รถสีขาว
ไอ้
สาย clean โอโม่
โอโม่นะน้องโอโม่
รถสีดำสายดุ Black Pearl
เอ้ย
โอ้โหไม่เอาชื่ออื่นมาตั้งมั่วตัวละ
เนี่ยทุกวันนี้บอกตรงแล้วแต่ละคลิปเนี่ยชื่อไม่เหมือนกันเลยครับลูกค้า บางทีลูกค้าบอกว่าไปดูคันนี้ของคุณมิวมาผมขออนุญาตนะส่งลิงก์เลยครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเรียกชื่อแล้วมันจะไม่เหมือนกัน
อ่ะโอเคครับสองคันนี้นะครับเป็นรถ Xpander GT 2022 เหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเราจะใส่ชุดแต่งของ Rider Generation 2 และ Generation 3 ไปดูกันเลยครับผมนี่ โอ้โห
ไล่เดี๋ยวไล่จากคันขาวให้ก่อนเลยครับ
นี่คือต้องบอกเลยคลิปนี้พี่ใช้คำว่า Black White ได้เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าจะเป็น White Black ดี
เอาแยะเอาแยะเอาแยะจะ black white จะ white black แยะ นี่นะครับ
พี่ นี่คือพี่น้องกันพี่แบ็คกับน้องไวท์เหมือนน้องโก๊ะกับมะมิว ฮะ มี FC หลายๆคนถามว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันไหม บอกเลยครับว่า
ไม่ใช่ครับ
<laughs> คานตามกันมาเหมือน Xpander เลยคือผมคานมาก่อนแล้วก็แบบว่า
น่ะ
ขายาวไปหน่อยถีบหน้าโก๊ะ
ก็นี่ไง ผมถึงต้องเป็นน้องไงเพราะผมโดนเขาถีบออกมาก่อนครับ
อ่าฮะแล้วเราสองคนก็ไม่ใช่ฝาแฝดครับผมแต่เป็นพี่น้องกันก็คือใครที่ติดตามพวกเรานะครับในเพจนี้นะครับทักมาครับแอดมินเรามีแค่เราสองคนจริงๆมีไม่มิวก็โกะครับตอบกันอยู่2คนแค่นี้จริงๆครับรับประกันได้ว่าคุณได้คุยกับเราแน่นอน
เฮ้ย ครับ บางคนนี่คุ้มเลยได้คุยทั้งมิวทั้งโก้เลยครับผม
<laughs> นั่นแหละครับก็ออกรถกับมิวหรือออกรถกับโกะยังไงพวกเราสองคนบริการจากใจทั้งคู่ โอเคมา
แล้วดูแลให้เหมือนกันนะครับ
ผมขออนุญาตเริ่มจากสีขาวก่อนเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นของพี่แจ๋วนะครับ FC เราจากจังหวัดขอนแก่นนะ
โอ้โห
แล้วพรุ่งนี้นะฮะ
ช่วงนี้เดินทางไปแถบนู้นบ่อยนะครับผม
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็คือวันแม่นะวันที่12สิงหานะครับพี่แจ๋วเดินทางมารับรถคันนี้ด้วยตัวเองเลยนี่ สวยไหมกับชุดแต่ง Rider Generation 2 ครับผมฮะก็ความโดดเด่นของชุดแต่งตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือด้วยเส้นสายอันดูเรียบ ดูเรียบร้อยดูหรูครับก็คือนี่เป็นวงกลมเป็นเรียบตรงออกไปด้านข้างเป็นวงกลมบางคนเรียกก้างปลาแต่ว่าไม่ว่าจะเรียกอะไรแต่ผมว่าดูสวย ฮะคือดูเรียบร้อย
แต่จริงๆนะก็บอกเลยนะว่ารถสองคันนี้ถูกต้องมากๆเลย
ถูกต้องคือ
ในความคิดของโกนะ ชุดแต่งนี้
สีขาวต้องคันนี้
ใช่สีขาวต้องแบบชุดแต่งนี้และสีดำนะครับ ต้องชุดแต่งนี้ คือบอกเลยว่าพอเห็นที่ไรก็เลยเอ้ยมันใช่มันใช่ เออ
ฮะก็คือจริงๆในที่พวกเราคิดกันนะ
อ่า
คือมันใช่แต่ถ้าถามว่าสีดำใส่แต่งแบบนี้สวยไหมก็สวยสีขาวแต่งแบบสวยไหมก็สวยแต่วันเนี้ยเนี่ยแหละ
อ่า
คือแบบ
ใช่ คือแบบ
ของจริง
มันคือแบบหนึ่งในความคิดเราเฮ้ยมันใช่มันใช่แล้วมัน มาคู่ไงครั้งนี้เขามาคู่เออก็เลยแบบว่าเฮ้ย มันเลยดูแบบว่าดูทั้งสองคันนี้ดูหล่อและดูสวยมากๆนะครับผม
ฮะโอเคมาก็ตามคอนเซปต์พวกเรานะครับมิตซู JMC เนาะ Xpander ก็ยังต้องเป็น Xpander เหมือนที่แม่ก็คือแม่
ไอ
ตัวอักษรของเราก็ยังคงเป็น
้
Xpander
เออ
สีขาวเราใส่ตัวอักษรดำส่วนรถสีดำเราใส่ตัวอักษรสีเงิน
นี่
วันนี้ผมจะรีวิวแบบควบคู่
เออ
<laughs> ใช้คำว่ารีวิวแบบควบคู่ สิ่งที่อยากให้เห็นสำหรับชุดรถสีดำเนาะคือชุดแต่งนี้เรียกว่าชุดแต่ง
เขาคู่
Rider V3 คือต้องบอกว่า Rider V3 ความเท่ของเขามันคือ ไฟ Daylight ที่อยู่ด้านข้าง
อ่า
คือต้องบอกเป็นการดีไซน์ใหม่แล้วไม่ใช่แค่ V3 ที่ดีไซน์ใหม่ดูสวยนะลองดู V2 ครับ ไฟ Daylight อยู่ตรงกลาง คือเราย้อนกลับไปสมัยยุคเริ่มต้นของเราเนาะไฟ
ครับ
Daylight เราจะอยู่ด้านข้างกันเนาะ แต่สำหรับรถรุ่นนี้นี่ V2 นี่ V3 มันแบบ new อ่ะมันคืออะไรที่เป็นแบบใหม่ แล้วมันดูทันสมัยอ่ะฮะโอเคกลับมาที่ชุดแต่งรุ่นนี้นะครับชุดแต่งรุ่นนี้นะครับยังคงความสปอร์ตก็คือใน รถเวอร์ชัน2021 เนาะ ชุดที่ฮือฮามากเลยคือน้องครีบ
นี
หรือน้องลิ้น
่
นี่ครับ DNA มาครับจากน้องลิ้นครับคือมีครีบด้านหน้าแบบนี้ครับตัดด้วยสีดำเงาตัดดำด้านแบบนี้
ถูกต้อง ต้องเป็นดำเงาตัดดำด้านนะครับ
มีหนวด เป็นสีเทาและมีขีดเส้นสปอร์ตเป็นสีแดง <coughs> นี่คันนี้ก็เช่นกัน ขาวตัดดำด้านนะครับ มีหนวดมีหนวดมีหนวด
อันนี้หนวดจริงๆเลย
มีหนวดมีหนวดอันนี้เรียกหนวดขิมอันนี้เรียกว่าหนวดเขี้ยว <laughs> โอเคตัดด้วยเส้นสปอร์ตสีแดงสวย ก็เนี่ยครับนี่คือชุดแต่งของ Rider Generation ทั้ง2อันเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นไงครับมองจากมุมนี้รถผมทั้ง2คันดูสวยไหมดูสวยครับกินกันไม่ลงนะ
สุดยอดมาก
โอเคครับขยับมาตรงกลางเลยนะครับรถรุ่นนี้นะครับให้เห็นชุดแต่งด้านข้างก่อนเลย V2 กับ V3 เนี่ยจะคล้ายๆกันขอเริ่มจาก V2 ก่อน ขาวตัดดำขีบด้วยเส้นสปอร์ตสีแดงมีลูกเล่นด้านมีลูกเล่นมุมปลายและมีคำว่า Rider เป็น signature ของเขาอ่ะฮะกับด้านข้างครับผม เหมือนกันอันนี้ก็คือดำเงาตัดด้วยดำด้านมีเส้นสปอร์ตสีแดงนะครับมีมุมลูกเล่นตรงนี้เป็นแบบนูนมาเล็กๆแล้วมีคำว่า Rider
อื
เป็นไงสวยเอาจริงๆอ่ะเหมือนกันเป๊ะเพราะเขาคือพี่น้องกันจริงๆ
สุดยอด คืออยากจะบอกว่าตอนนี้ตากล้องตะคริวกินขาข้างนึง ไอ้ที่เดินช้าๆมันตุบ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 
ไอเดินช้าเมื่อไหร่ครับถ้าเดินอย่างนี้
ขออนุญาตนะครับ เอาคันไหนก่อนครับผมคันดำก่อนโอเค
เอาคันดำก่อนแล้วกัน ด้านท้าย2คันนี้เหมือนกันแต่อยากให้ดูว่าถ้าเป็นสีดำเป็นอย่างนี้นะ ก็คือดำเงาตัดดำด้านเนาะมีหนวดตรงนี้เนาะที่เป็นสีเทามีท่อเป็นท่อโครเมียมท่อสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับมีเส้นสปอร์ตนะครับแล้วก็สำหรับด้านท้ายตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ไฟเบรก
ครับ
อันนี้คือไฟทับทิมนะครับก็เอาไว้สะท้อนแสง
ครับผม ครับ ก็ช่วยในเรื่องอะไรครับการไฟทับทิมช่วยเรื่องอะไรครับ
ไฟทับทิมเนี่ยช่วยเรื่องอะไรวะ
เอ้ย
ไฟทับทิมเนี่ย
นี่อันนั้นมันทักษะโก้
อ๋อทักษะก็เหรอ ไฟทับทิมเนี่ย
ไม่รู้
คุณสมบัติเขา
ไม่รู้อะไรให้ถามตากล้อง
ก็พี่เลยถามโก้ไง ไฟทับทิมอ่ะคุณสมบัติเขาคือสะท้อนแสง
ครับ
ง่ายๆเลยถ้าวันหนึ่งเราจำเป็นที่จะต้องจอดรถไว้ข้างทางในเวลากลางคืน และบังเอิญว่าเราไม่สามารถเปิดไฟรถได้หรือเปิดไฟฉุกเฉินได้
เช่นแบตหมดอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับเช่นแบตหมดหรือเราจอดเลยเราจำเป็นต้องจอดไว้ เมื่อไหร่ที่มีรถขับมาแสงไฟสาดส่องเจอไฟทับทิมเขาจะสะท้อนแสงแวบให้รู้ว่าเฮ้ย
มีรถจอดอยู่
มีรถอยู่ตรงนี้
ถูกต้องนะครับ คือบางคนอ่ะก็เคยเห็นลูกค้าพูดถึงว่ารถสีดำบางทีขับกลางคืนคนอื่นมองไม่เห็น
ครับ
จริงๆแล้วนี่ครับอันนี้คืออุปกรณ์เสริมนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับผมที่ทำให้ผู้อื่นที่ขับ เขาเรียกอะไร ขับผ่านเรานะครับในขณะที่เราจอดอยู่ไม่ว่าจะจอดกินข้าวจอดทานข้าวหรือจอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่าฮะ เห็นเรา
มันทำให้เขาเห็นว่ามีรถจอดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วย
ตากล้องเก่งมาก
สุดยอดไม่แต่กล้องกว่าจะเค้นได้แต่ละคำนี่แบบ
<laughs> โอเคป่ะดูคันนี้ลองดูชุดแต่งที่เป็นแบบเดียวกันแต่เป็นสีขาว
อุ้ย
ดำด้านตัดขาว ตัดด้วยสีโครเมียมแล้วมีเส้นสปอร์ตสีแดง
นี่
แบบนี้ครับแล้วก็สำหรับด้านท้ายอย่างเช่นเดียวกันไม่ใช่ไฟเบรกแต่คือไฟทับทิมเนาะ
ครับ
และสำหรับ2รุ่นนะครับมีคำว่า Sport Rider แบบนี้เลยทั้งคู่
แต่ก็ชอบมากเลยคำว่า Sport Rider ตรงนี้ คือมันทำให้ดูแบบว่าดูพรีเมียมมากขึ้นดูแบบว่าดูอลังการ
มีลายเส้นเขาเรียกว่ามีลายเส้นเป็นของตัวเอง
ใช่ แล้วลายเส้นเขาเนี่ยคือแบบว่าเหมือนแบบมันเป็นลายเส้นใหม่แต่ก่อนที่มันเป็นแบบว่าเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมในของชุดแต่งเขาแต่ครั้งนี้เขามาเป็นแผ่นเลยนะ
นี่แผ่นเพจ
มีมาเป็นแผ่นเพจตรงนี้เลย
แปะเลยบ่งบอกให้โลกรู้
ใช่แล้วก็ดำเงาด้วยก็ทำให้แบบด้านท้ายนั้นดูหล่อไปด้วยนะครับ
ครับผม
อ๋อ
รอแบบใครเอ่ย
หล่อแบบโก้ดีครับ
ไอ้ทุย มาดูข้างหลังกันสักเล็กน้อย2คันนี้จะคล้ายกันนะอ่ะฮะคือผมต้องบอกก่อนว่า สำหรับคันนี้ครับนี่คือตัวอย่างของพรม VIP นี่คือตัวอย่างของพรม VIP นะครับคันนี้มีการอัปเกรดของด้วยกัน2ชิ้นนะครับเป็นไฟหน้ากับพรม VIP พรม VIP ข้อดีคืออะไรครับแบบนี้เลยครับ
ไหนครับ
นุ่มนุ่มนุ่มนวลเลยแบบนี้ นุ่มนวลดูหรูดูสวยดูไฮโซดูแพง แต่สำหรับคันนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้อัปเกรดเป็นพรม
อ่า
VIP สิ่งที่เราแถมให้ลูกค้า คือของพรีเมียมแบบนี้อยู่แล้วครับผม
นี่
นี่คือผ้ายางเขารูปกระดุม
นี่
ตัวกระดุมแบบนี้เลยทำไมเราถึงเรียกว่า 6D คำว่า 6D อ่ะคือปู 1 2 3แล้วข้างหลังเราเรียกว่า 6 ถ้าไม่มีข้างหลังเราจะเรียกว่า 5D
อ่า
แบบนี้เลยเต็มคันทั้ง2คันเราให้อยู่แล้วแค่ว่าลูกค้าชอบแบบที่เป็นยาง
ครับ
หรือจะอัปเกรดเพิ่มอีกนิดนึงเอาแบบเป็นหนัง
อ่า อ่า
PU โอเคและสำหรับภายในของทั้ง2คันนะครับสิ่งที่เราติดตั้งให้ก็คือเป็นเรื่องจออยู่แล้ว นี่มองเข้าไปครับผมจอ Android ขนาด10 นิ้วแล้วนะเดี๋ยวนี้เรา
นี่
เดินสาย10อะไรที่เราขยับให้ลูกค้าได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินเราจัดให้อยู่แล้วครับ
อ
จอ Android 10 นิ้วสเปค
ื ม
RAM 2 ROM 32 นะครับผมแล้วก็ เซ็นเซอร์ถอยหลังเนาะ
ครับ
ที่มี
มีจอกะระยะเซ็นเซอร์มาดูคันนี้
นี่ เซ็นเซอร์ถอยหลังที่มีจอตัวนี้ ตัวบอกระยะครับว่าอีกี่เมตร จะถึงวัตถุนะครับผม
ก็จะวัดระยะให้ด้วยนะครับก็จะมีทั้งเสียงเตือนมีทั้งภาพฉายและมีทั้งจอให้ดูอีกโอ้โห
ครบเซตครบเซต นี่ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยที่พวกเรามิตซู JMC จัดให้
ครับ
โอเคครับและสุดท้ายนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของระบบอัปเกรดความสามารถรถไฟหน้า Welcome Light ต้องมาอ้าวกุญแจคนละอัน
อืม
คำว่า Welcome Light หมายความว่าอย่างนี้ครับ เวลาเราเดินเข้ามาครับเรากดเปิดรถ ส่องก่อนเฮ้ยโก้มันนอนทำไมตรงนี้นะ
โก้นอนอีกแล้วนะครับผม
<laughs> จะได้ไม่ต้องไปเหยียบโก้ <laughs> ก็คือเขาเรียกว่า Welcome Light คือยินดีต้อนรับการกลับมาครับเจ้านาย
อ่า
<laughs> ระบบอย่างนี้ครับ กดรัวเลยนะต้องบอกว่าในรุ่นของ 2022 นะเสียง กด1ครั้งอ่ะจะมีเสียงแบบนี้
ครับ
ถ้าเราหารถนะฮะกดรัวเลย
อ่า
สิ่งที่เราหารถได้คืออะไรครับเสีย
เสียง
งอยู่ไหน
และแสงนะครับปิ๊บกระปิ๊บกระปิ๊บกระปิ๊บอย่างนี้ฮะ
แส งอยู่ไหน
อืม
แบบนี้ครับแล้วก็รวมถึงระบบสัญญาณการขโมยเนาะ
ครับ
ที่ปกติแล้วจะยังไม่ทำงานถ้ามีการงัดแงะรถแต่เราทำงานทันทีที่มีการงัด
ไม่คุณต้องอธิบายใหม่ อ่ะให้ผมให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง ระบบการขโมยของเดิมเขาเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย
จะเหลากันเลย
<laughs> โอเคแบบนี้เลย ปกติเนาะ
ครับ
ระบบการขโมยของรถ Xpander
ครับ
เราจะทำงานต่อเมื่อเรากดล็อกที่รีโมทเท่านั้น กดล็อกเลยปึ๊บ
อันนี้คือ เงื่อนไขแรก
เงื่อนไขที่หนึ่ง รถเนี่ยจะนับถอยหลัง10วินาทีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอครบ10วิแล้ว
ครับ อ่า ออกกำลังกายกินผักผลไม้
สัญญาณการขโมยจะทำงานแล้ว ทุย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เพลงมาก็ต้องโยกดิ
อ๋อ
นี่ถ้าพูดอยู่เพลงมาก็ไปเนี่ย
อืมพอก่อน <laughs> เป็นพอ
10วิสัญญาณการขโมยจะทำงาน
ครับ
ถ้ามีการงัดรถเกิดขึ้น
อืม
หรือมีคนใช้กุญแจผีไขรถได้
ครับ
รถก็จะมองไอ้โจรคนนี้อีก10วินาทีก่อน
อืม
แล้วค่อยร้อง
อ่า
นี่คือ original ของรถ
ครับ
อ่ะฮะดังนั้น
คืออีก10 วินาทีนี้คือในคือขั้นตอนตรงที่ว่าเปิดประตูได้แล้วนะ
ถูกต้อง
เปิดประขโมยเปิดประตูไปได้แล้วถึงประมาณ10 วินะรถถึงจะ
ฮะถึงจะร้อง
ใช่
ใช่ครับ
อ่าแต่
ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยเรามองว่าเอ้ยเราควรปรับเปลี่ยนได้ก็เลยปรับให้ตัดไอ้10วินี้ทิ้ง
อืม ครับ
ตอนเนี้ยถ้ามีใครมาไขรถมีใครมาขโมยรถเปิดรถ
พอเปิดแล้วปั๊บแค่สลักถูกปลดนะครับร้องทันที
ร้องเลย ร้องเลยร้องเลยร้องเลยตอนเนี้ย
<laughs>
เสียงเป็นยังไงนี่มาลองดูครับ
ผมขออนุญาตดูไกลดูไกลๆได้ไหมครับ
ด้วยกายเฮ้ยแต่ว่าไมค์อยู่แถวนี้
โอเคครับผม
นี่ อย่างนี้ครับตอนนี้มีคนเปิดรถแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวผมก็เตรียมผมตกใจ ถ้าเปิดรถ
นี่ อ่า
ร้องแบบนี้เลยนะ
นี่อันนี้คือทำงานทันที
ใช่ครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ใส่ระบบนี้ไปก็อีก10วิถึงจะร้อง
ถูกต้อง
ดังนั้นความปลอดภัย
นะครับ
มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับผม
นี่
โอเคเป็นไงครับ
ก็รถครอบครัวเนาะเราก็ต้อง
ใช่รถครอบครัวครับ
เราต้องให้ความสำคัญในสิ่งนี้เป็นหลักอยู่แล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้มองรถคันนี้เป็นยานพาหนะด้วย มันคือหนึ่งใน
ใช่ครับมันจะเหมือนบ้านแล้วนะตอนนี้ <laughs> เรามีทีวีให้แล้วนะเรามีทุกอย่างให้แล้วอือหือ
<laughs> มันคือหนึ่งในสมาชิกของเรานะครับจริงๆขาดแค่อย่างเดียวนะ
ใช่
ตัว AirDrop เราสามารถซื้อได้ที่ร้านโทรศัพท์นะครับคือติดไว้กับรถเลยแล้วซื้อซิมใส่ไว้กับตัวเนี้ย
คือ อ๋อ
จะทำให้เป็น Wi-Fi ติดรถตลอดเวลา
อ่าครับผม
นะฮะโอเคครับเป็นไงบ้างครับกับรถ2คันนี้นะครับกับ New Xpander นะครับสีขาวมุกมีขาวมุกกับสีดำเงา Black Pearl ของเราครับผม
อืม
ก็สำหรับใครที่ชอบรถ New Xpander นะวันนี้ผมมีตัวอย่างให้ทั้ง2รุ่นเทียบกัน
ครับ
นะครับสไตล์การแต่งเหมือนกันนะครับไฟหน้าผมแนะนำเปลี่ยนเหมือนกันทั้งคู่คันหนึ่งมีการอัพโคมกับหลอดไฟคันหนึ่งอัพแค่หลอดไฟอย่างเดียวนะฮะก็สำหรับ
อืม ครับ อืม
Xpander เนาะ เปลี่ยนไฟแนะนำ
ครับผม
ถ้าใครชอบเปลี่ยนโคมก็ราคาน่าอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท
ใช่ถ้าเปล่ยนทั้งโคมเปลี่ยนทั้งโคมเหมือนอินโดใช่ไหมอ่า
<laughs> ราคาแรงีนิดนึง ที่เป็นโคมอินโดที่เป็นโคมนำเข้าครับโคมแท้นะเราก็มีแต่ราคาอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
30,000 กว่าบาทผมคิดว่าเราเอา 30,000 ทำอย่างอื่นอาจจะได้สิ่งที่ดี ที่มีประโยชน์มากกว่า
ใช่
แต่ถ้าใครชอบจัดไป
จัดไปเลย
ไม่ใช่ปัญหา
อ่าฮะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมมิวและน้องโกติก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้กับ ภาพที่น่าจดจำภาพหนึ่ง
ก็คือ